กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้กับเกม garena undawn นะครับผมนะซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากเอ่อซอมบี้จากสัตว์แล้วก็จากผู้คนจากหุ่นยนต์ด้วยนะครับจากบอทอะไรอย่างนี้มีหมดเลยนะครับนะซึ่งเกมนี้ก็ยังไม่เปิดในไทยนะแต่ว่าที่ผมได้เล่นก็คือมันเป็นเอ่อเซิร์ฟ test นะครับเซิร์ฟ CBT นะครับนะ Closed Beta Test เนาะซึ่งเอ่อก็จะมีสิทธิ์จำกัดในการเข้ามาเล่นนะครับนะแต่ว่าอีเมลผมก็ได้มีสิทธิ์เข้ามาเล่นก่อนนะครับนะซึ่งเกมนี้เปิดวันที่ หก ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับนะหกหกเนาะผมก็ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมได้เล่นระบบเกม test ระบบเกมมาสักพักหนึ่งซึ่งมันก็ค่อนข้างดีเลยนะอันนี้คืออะไรมันขึ้นอยู่ได้บ้านได้กำลังได้รับการซ่อมแซมไม่ get หรือต้องทำอะไรไหมถึงไหนแล้ววะนั่นแหละนะผมก็ได้เล่นมานิดนึงแล้วนะครับซึ่งระบบเกมก็ดีนะว่าจะเป็นด้านเนื้อเรื่องนะครับหรือว่าบทสนทนาหรือว่าบทพูดอะไรอย่างนี้ก็คือค่อนข้างโอเคนะครับนะแต่บางบทสนทนาหรือบางสถานการณ์หมายถึงใน cutscene เนี่ยนะครับอันนี้พูดเฉพาะใน cutscene นะซึ่งมันบางทีมันก็ไม่มีเสียงแล้วก็ไม่มีบทพูดนะครับแต่ว่าตัวละครนะมันทำท่าคุยกันนะนั่นแหละอันนี้ก็น่าจะเป็นน่าจะเขาลืมใส่มาแหละนะครับนะโอเคแล้วก็ส่วนระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ craft ของหรือว่ายิงปืนยิงซอมบี้ทำ quest อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะโอเคถือว่าแบบว่าเป็นโอเคเลยเนาะโอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้เหมือนผมจะต้องไปทำ quest เนาะโอเคมันมันขึ้นอะไรอย่างนี้อยู่ได้เหมือนผมต้องไปทำปะเราจะไปทำ quest กันเลยเปิดประตูบ้านออกไปมันแล้วเมื่อกี้มันขึ้นว่าอะไรเนี่ยบ้านอยู่ระหว่างการซ่อมบำรุงไม่สามารถบุกเข้าไปได้ซ่อมอัตโนมัติในยี่สิบเก้านาทีไม่รู้เหมือนกันคืออะไรบางทีผม <laughs> ผมก็เออเออวะเอ้ยไม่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 เราจะ fast travel ไปเลยนี่เกมนี้สามารถ fast travel ไปได้นะครับเราต้องไปทำ quest ก่อนเนาะอันนี้ก็จะพามาดูระบบ quest เล็กๆน้อยๆนะครับนะว่าเป็นยังไงเนาะจริงๆมันก็ดีไม่มีปัญหาแหละแต่ว่าอยากจะอัดให้ดูนิดนึงก็ดี <laughs> โอเคปะปึ๊บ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 ระบบ fast ระบบ fast travel ผมว่าก็ดีนะถือว่าดีเลยแหละนี่ฟึบนี่ก็จะมีผู้เล่นออนไลน์ในเซิร์ฟด้วยนะครับนะโอ้ในโลกที่แสนอันตรายนี้มีที่ปลอดภัยอยู่ไม่มากดังนั้นการเข้าร่วมแคมป์จึงเป็นความคิดที่ดีโอเคเขาให้เรากดแคมป์ไม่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 ผมจะไม่อยู่แคมป์ผมจะไม่อยู่กิลนะครับนะเอ่อเขาให้เราไปไหนอะพันห้าร้อยเมตรเหรอเอ่อใช้ป้ายรถเมล์เพื่อเดินทางไปยังด่านเรดวูดและตามหาเนลสันโอเคทำ quest สักดูให้ดูสักนิดเรดวูดเหรอ Fast travel อีกละ อืมเขาก็มาชวนให้เราเข้ากิลด์นะครับนี่เป็นเกมเอ้ยเป็นบอทนะครับนะ อืมไม่เป็นไรผมไม่เข้า อืมซึ่งอันนี้เกมเปิดมาวันแรกนี้ก็มีมีกงมีกิลมีคนมีกงมีกิลกันแล้วนะครับนะโคตรตึงเลยนี่เป็นผู้เล่นออนไลน์เห็นปะ มีฉายงฉายากันแล้วโอ้โห คือผมเพิ่งเล่นได้ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับนะก็ได้ประมาณนี้แหละ อืม เกมเปิดวันแรกอะเนาะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนรอพี่ก่อนรอพี่ก่อน นี่เนลสันไปที่เรดวูดนะครับนะเยี่ยมคุณกลับมาแล้วฉันไม่รบกวนคุณแต่ฉันก็ อ่าฮะ เราต้องซ่อมหอสัญญาณในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เราจึงสามารถตรวจป่าเรดวูดได้นี้ไม่ขึ้นปัญหาคือเรามีคนไม่พอสำหรับงานนี้ นี่ไม่มีปัญหาครับ no problem เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ นี่เป็นไรอะ ฉายาชัวร์เลย อืมแล้วอันนี้ก็ก็เป็น level up หรอหรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนยศนะครับแล้วก็จะมี ได้รับของรางวัลต่างๆนานาเนาะก็ประมาณนี้แหละ เรากดตามเขาไปก่อน เขาให้เราไปเหรอ ปะ โอเคเดี๋ยว อุ้ยโอ้โหอะไรเดี๋ยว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  มันรถ ติดต่อกันสี่คันอ่ะนะแก๊งแก๊งเด็กแว้นอ่ะนะเมื่อกี้ <laughs> แก๊งเด็กแว้นโอเคปะสองร้อยเมตรเดี๋ยวเราขับรถไปดีกว่านี่ระบบเรียกรถของเกมนี้ดู มันมันมันแหม ซึ่งผมก็คงอธิบายระบบเกมนี้ไม่หมดหรอกนะเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับนะ อืมมันก็เป็นเกมที่ค่อนข้างแบบละเอียดอ่อนเลยแหละมีระบบต่างๆนานาเยอะก็เป็นเกม Survival เกมหนึ่งที่แบบว่ามีคุณภาพแล้วก็ดีมากๆเลยเนาะอุ้ยแล้วเรามาที่หอสัญญาแล้วอุ้ยมีคนด้วย เป็นคนผู้เล่นออนไลน์นะโอเคเราขึ้นบันไดเลย นี่เป็นไงตัวละครผมน่ารักไหมน่ารักมาก นี่ผมนั่งแต่งนี่เกือบสองชั่วโมงเลยนะนะคือเกม Closed Beta Test เนี่ยมันเปิดประมาณสิบโมง สิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมง สิบโมงห้าสิบนั่นแหละผมแล้วผมแบบแต่งตัวกว่าจะเล่นทีก็เที่ยงนั่นน่ะ โอ้โห แม่เจ้า เล่นทีเกือบเที่ยงเลยอะ แต่งตัวแต่งหน้าแต่งตานี่จมูกผมปากนี่ต้องตรงต้องเป๊ะนะครับนะลูกตา อืมบอกเลยแก้มยุยมากนะตัวละครผม ปึ๊บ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บ เฮ้ยนี่มีคนด้วยโอเคเราซ่อมแซมก่อน ผมเห็นปืนเฮ้ยผมผมเห็นคนเขามีปืน เอ เค ด้วยผมอยากเล่นมากเลยอะอยากใช้ เอ เค แต่ว่าก็คงน่าจะต้องเล่นไปไกลกว่านี้เนาะ นี่ปึ๊บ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 ยาพาหนะหมดความเรียกคืนได้อัตโนมัติอันนี้อะไร มาถึงมอเตอร์ไซค์ผมปะ อาจจะใช่นะครับนะ อันนี้เขาให้เราลงไปแล้วใช่ไหม อะไรอะหอสัญญาณพูดคุยกับ น่าจะลงไปเนาะ สไลด์ <laughs> นี่ ไม่งี้ <laughs> สไลด์ <laughs> บันไดมาสไลด์ได้ด้วยเหรอ
Out? What are you doing here?
อืม อ่ามาทำอะไรที่นี่ดีจะได้เจอคุณอีกครั้งนะ ในเวลาเหมาะเจาะด้วยพอดีฉันอยากไป บนหอนั่นแต่กลัวความสูงมากเลยช่วยไปเอาของให้ฉันหน่อยได้ไหม แล้วกูต้องขึ้นไปอีกรอบ เจริญ อืมมันก็ขึ้นช้าเอ้ยใครยิงอะไรอ่ะ
Do you copy?
อาจจะเป็นคนผู้เล่นออนไลน์มั้ง
Copy, Sherry.
อ๋อนี่ไงนี่ไงเขา ยิง
How are you able to contact me?
ผีอุ้ย
The signal tower is still down.
กิวเดียวกันปะเนี่ ย
We've enhanced the signal. You're equipped with our most advanced comms device,
อืมก็จะมีอัน นี้นะครับนะเป็นบทสนทนาของ เชอรี่นะ
so we might be able to stay in contact even when the reception is weak.
เป็นอันนี้เชอรี่เป็น เอ่อ เพื่อนของเรา นะครับนะบอกเลยว่าเชอรี่ นี่
But it's always better to have a working signal tower somewhere.
มาอยู่ฐานเราบ่อย มากแน่ถ้าเกิดเราเล่นตัวละครผู้ชายนี่มี จิ้นกับเชอรี่
Now set another strong signal tower and downloading the data for this area.
แน่นอนนะครับนะเป็น ตัวละครบอทเนาะ อันนี้พูดไปก่อน แต่นี้ผม เล่นตัวละครผู้หญิงไง
This is great, Sherry. I've arrived at the first signal tower.
นี่เป็น ไง
Those towers are important
เดี๋ยวบอกเลยว่าถ้าเกิดตัวเปิดตัว เกมเต็มนี่มีสร้างสองรหัสแน่นอนนะครับนะ
so are you.
อุ้ย <laughs> เดี๋ยว เขาโดดลงไปเลย เดี๋ยว เขาโดดลงไปเลยโอ้โหตาย ตายวะนะ เฮ้ยโอ้โห โดดลงมาเลยอย่างนั้นเหรอวะไม่กลัวอะไรเลยเหรอนะ แล้วต้องขึ้นไปอีก โอ้โห โดดลงไป โอ้ my god โอ้โห ขำค้างกันเลยทีเดียว ทำไมเขาโดดคือเขาตั้งใจโดดหรือว่าเขาขี้เกียจลงบันได โอ้น่าจะขี้เกียจลงบันไดแน่เลย อืม เอ้ยอาจจะกดผิดก็ได้ผมว่าอาจมีน่าจะมีน่าจะมีกดผิดแหละนะ อืมมีอัปเกรดของด้วยนะครับนะโอเค โอ้ฮาจัดเลยเมื่อกี้ <laughs> โดดลงไป โดดลงไปไม่กลัวตายเลย ไม่ห่วงสุขภาพสักคำเอ้ยแล้วเราต้องไปตรงไหนเนี่ย อ้าวลงต้องลงแหละ <laughs> กูฮาจัดเลย my god อ้าวแล้วคือท่าเรามันแบบ what the fuck มากเลย เมื่อกี้ตายวะอยากรู้ว่าตายปะ ไม่รู้ ผมไม่รู้ตายหรือเปล่า โอเคแล้วก็เอาวัสดุไปส่งแล้วแล้วเราต้องขึ้นไปอีกเหรอ ถามจริง ต้องขึ้นอีก ไม่เขาให้ล่าสัตว์ป่าไม่ใช่ขึ้นไป เขาให้ล่าสัตว์ป่าเอาผมใช้ปืนกลแล้วกันล่า นี่โอเค ทำแรกทำแรกชึบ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  นี่ระบบเกมนี้คือเขาเขาเขาทำให้ค่อนข้างสมจริงนะครับซึ่งมันก็สมจริงในระดับหนึ่งแหละ อืมอุ้ยอันนี้มีอะไรอ่ะอ๋อผีมีซอมบี้ด้วย แล้วผมต้องการสัตว์ เพื่อจะชำแหละเนื้อชอบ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  ไม่ค่อยหลายเปลือกต้น ซีด้า เปลือกต้นซีด้าแล้วเปลือกต้นซีด้ามันหาจากไหนวะ เอ่อ เปลือกต้นซีด้า หรือผมต้องตัดไม้วะ ไม่แน่ใจฮะ มันตัดไม้ไม่ได้ด้วย เฮ้ยเราลองไปไหนไอคอนต้นไม้ดูนะครับนะ นี่โอ้ยผู้เล่นออนไลน์เต็มไปหมดเลย อืม ไอคอนต้นไม้บนแมปมุมขวาบนนะครับนะ อันนี้ปะ มันไม่ขึ้นอะไอเปลือกต้นซีด้านี่คืออะไรอะอ๋อเราต้องแร่เหล็กด้วยเหรอ แร่เหล็กแร่เหล็กแร่เหล็กเราต้อง เดินไปฟาร์มนะครับนะ อืมแชทโลกก็มีคุยกันอะ คุยกันเต็มเลย โอเคฟึบฟึบ ตอนแรกเหล็กกูอยู่ไหน เอ้าหายเฉยงง อ๋อนี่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  นี่เกมนี้ก็ขุดแร่ได้เลยนะไม่ต้องไม่ต้อง craft pick อง pickaxe นะเพราะมันมีให้อยู่แล้วนะครับนะ โอเค ยังไม่ได้ยังไม่พอยังไม่พอต้องไปขุดอีก เฮ้ยมีกล่องเหลืองๆด้วยผมไม่รู้เหมือนกันคืออะไรอะเดี๋ยวเดินไปดูแล้วกันนะครับนะ เอ้า เหล็กหายอีกแล้วอะ เดี๋ยวเหล็กหาย เออเกมบั๊กเรื่องไงเนี่ยทำไมมันขึ้นในแผนที่แต่มันไม่มีในนี้วะหรือว่าอันนี้มันทับอยู่วะ ไม่รู้นะนะโอเค เราต้องขุดเหล็กแล้วก็หาเปลือกต้นซีด้าอีกนะครับอาจจะเป็น quest หลักที่เราต้องทำเนาะ ก็นั่นแหละระบบ quest มันก็ดีนะสำหรับผม ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ก็คือโอ้ยอยู่นี่เนี่ย อืม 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 เอาไม่ได้เลยไม่ได้เหล็กเลย เศร้าจัด เอาปีนปีนปีน อ๋อนี่ โอเคได้เหล็กครบห้าแล้วนะครับนะ อันนี้เหลือเปลือกต้นซีด้าเนาะ มันหาจากไหนวะเปลือกต้นซีด้า ชิบหายไม่รู้อะ เดี๋ยวลองเดินหาดู อันนี้พุ่มเบอร์รี่เก็บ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวผมลองเอ่อ ไม่เจอไม่รู้มันอยู่ไหน ไม่ฉายาหรือกิวเขาวะนะ เฮ้ยนี่ไงใช่แน่ๆ คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ โอเค จริงด้วยนะใช่เปิดต้นซีด้าเนาะ อืมค่อยเราอัปเกรดบ้านแล้วนะครับนะ โอเคค่อยเราไปบ้านรับปะแล้วก็ขับรถกลับบ้านกันเลย ไอ้ยิงให้เพื่อนหน่อยเพื่อนยิงให้เราหน่อยได้ไหมเร็วๆขอบใจมาก ช่วยสาวสวยหน่อย <laughs> ระบบเกมนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็ไม่มีอะไรต้องเอ่ออัดมากนะเพราะว่า quest ภารกิจอัดไปมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับนะหมายถึงว่าเออมันก็ทั่วไปทั่วไปเนาะเดี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวจะนั่นแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะไปอัปเกรดบ้านให้ดูก็ เดี๋ยวจะตัด part ละโอเคฟืบโอ้ยชน ลักกู ออกรถสิวะ <laughs> จัดการบ้านโอเคเขาให้เราอัปเกรดบ้านด้วยปึ๊บ โหไม้ผมมีเป็นพันเลย โอ้ อัปเกรดต่อไปต้องใช้ไม้แผ่นแล้วก็เป็นหินเดี๋ยวแปรรูปนะครับนะ อิฐดินเหนียวเนาะ เขาวางตู้อาณาเขตเหรอ ตู้อาณาเขตนี่เดี๋ยวนะ คุณคุณป้ามันเหมือนไอเกมนั้นป้า โอ้โห ยังไม่ work เท่าไหร่นะจริง โอเคซ่อมแซมบ้านเสร็จละ ตู้อาณาเขตนี่ผมระบบวันวันวันคือระบบ raid บ้านต้องมาแน่เลยอะซึ่งผมไม่อยากจะยุ่งกับระบบนี้เท่าไหร่อะผมไม่ชอบ <laughs> คือเกมนี้มันไม่อยากให้มันเหมือนเกมพวกเกม Rust เกมไอ้ Rule of Last Day Rule อะคิดถึงใช่ปะ แต่ว่าไม่น่าจะเป็นงั้นหรอก อุ้ยเขาให้โต๊ะวัสดุแปรรูปเรามานะครับแล้วก็น่าจะต้องวางใช่ไหมนี่ระบบ การวางของก็ประมาณนี้เนาะ นี่ฟึบ ซึ่งบ้านผมก็ยังไม่ต้องเป็นรูปเป็นร่างแต่เราไม่ต้องจริงจังมากนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับนะนี่เป็นเซิร์ฟ closed beta นะเปิดตัวเต็มพวกเราก็ต้อง เอ่อลบอยู่ดีนะครับหมายถึงว่า เฮ้ยอันนี้แปรรูปเราก็ต้องเริ่มใหม่อยู่ดีเนาะต่อให้ยังไงของในนี้ก็จะหายหมดอยู่ดีนะครับ ก็จะไปซีเรียสจะไปซีเรียสนะครับนะ อันนี้เขาให้เราหาอะไรก็เป็น quest ตามปกติทั่วไปนะผมก็จะไม่ ลงลึกมากแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจนะเดี๋ยวก็ รอเล่นกันเนี่ยเอาตัวเต็มนะอันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้สิทธิ์ในการเล่น closed beta เนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อยากจะมาอัดให้ดูเล็กๆน้อยๆนะไม่รู้มันจะมีประโยชน์ไหมหรือว่าอะไรแต่ก็อยากมาเล่นให้ดูนะครับเพราะเกมนี้เป็นเกมที่ผมค่อนข้างจริงๆผมก็แอบรอได้แหละนะครับนะแต่ว่าไม่ได้พูดหรือว่าไม่ได้ประกาศประกาศให้ทุกคนได้รู้นะครับนะ โอเคเดี๋ยวเปิดตัวเต็มมาอาจจะมาอัดนะครับนะหรืออาจจะ มาอัดโหมด พี วี พี ใน Closed Beta นี่แหละก็รอดูกันอีกทีว่าจะทำไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับนะเราไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อืม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ผมขอเอ่อมา พูดนะครับในในเอ่อในเกมนี่แหละว่ามันมี ตรงไหนที่ยังขัดใจอยู่ว่าอันนี้สำหรับผมนะหลักๆเลยอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นที่เครื่องผมหรืออะไรไหมนะเพราะว่า คือเวลาผมเล่นเนี่ยมันค่อนข้างแหลกแบบแหลกมากๆเลยอะ คือเอ้ยมันไม่ได้แหลกมากเนี่ยคือมันมันหน่วงแล้วตอนนี้ เอฟ พี เอส ผมเนี่ยปรับได้แค่ เอ่อแค่สูงเท่านั้นเองนะครับนะเนี่ยปรับได้สูงคือ ไม่รู้ดิมันค่อนข้างแหลกมันไม่ได้แหลกเลยมันหน่วงอะซึ่งมันก็ไม่ได้ลื่นปื๊ดนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นที่เครื่องผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะปรับให้ลื่นได้กว่านี้อีกนิดนึงนะอันนี้ไม่รู้นะอันนี้แค่เสนอแนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ ส่วนระบบอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับนะ อืมตอนที่ผมเล่นมานี่ผมยังเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยแต่ว่าถ้าเกิดเจอปัญหาเดี๋ยวก็จะมาแจ้งให้ทราบนะครับนะเพราะว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟ beta เนาะเพราะว่าพัฒนาก็อยากจะปล่อยออกมาให้รู้นะว่ามันเล่นได้โอเคไหมหรืออะไรอย่างนี้เนาะ อืมก็ประมาณนี้แหละมีอะไรจะพูดแค่นี้แหละนะครับนะว่ามัน lag มันหน่วงๆอ่ะมันไม่ถึงกับ lag แบบเล่นไม่ได้นะมันแค่หน่วงๆนิดหน่อยนะครับนะแต่ว่า ระบบอื่นๆคือสำหรับผมคือดีเลยนะว่าจะเป็นการ craft ของสร้างบ้าน ยิงซอมบี้นะครับนะโอเค ระบบ พี วี พี ไม่รู้ว่ามันมีมันหรือยังนะแต่ก็คอยดูกันอีกทีนะครับนะแต่ถ้าเกิดเล่นได้แต่ผมอาจจะมาอัดให้ดูโอเคไปจริงๆแล้วไปจริงๆแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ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 ไปละไปละเจอกันคลิปหน้า มาละครับ